กินนะนี่รู้จักว่าโง่สุกหรือโง่ไม่สุกกันนะ ไอ้บอกนายโยเนี่ยโง่สุกหรือโง่ไม่สุกเราไปเอา เฮ้ยจากแล้วเราก็รู้จักว่ามันตายไม่ตายแล้ว
มือก็แห้งมือก็แห้งมือมันน่ะ
ไป มาไปออกแต่โยเด้อแต่โยรู้จักบ่ไหมแต่โยรู้จักบอกโง่สุกหรือโง่สุก ไปเบิ่งเด้อไป
มือมันตายออกมาเลยมือมันตาย ถ้ามือมันตาย
อันนี้ต่ออ้อย เก็บเกี่ยวต่อที่ซีแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปหาเบิ้งไอ้เก็บบักแตงโมครับที่ปลูกแซมไว้ตาม ร่องอ้อยครับ
เก็บบอกโม่ว่าฐานมือเนี่ยที่กินสลัดกินสลัดหรือพุ่มพวงก็
กองไม้ฟื้นต้นมะม่วงครับเดี๋ยวก็จะเผาถ่านครับเนี่ย เพราะว่า ลุงลีตัดต้นมะม่วงที่อยู่หมองนี้ออกครับเพราะว่าตอนเช้า มันยีบังแผงโซลาร์เซลล์ครับนั่นแหละครับ นะครับ มันก็เลยต้องตัดออกครับนี่ครับต่อมันครับ มันบังแผงโซลาร์เซลล์ครับแทนที่ได้ทำงานตั้งแต่2 โมงเช้า9 โมงเช้าเนี่ยต้องหลีกเวลาไปครับเพราะว่า แดดกลัวจะมุม ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ เพราะว่าทางนี้คือทิศตะวันออกครับนั่นแหละครับ อ่ะปะ แตง จำได้ป่ะครับปลูกไปบังใดเนี่ย
โอ้
ฮะ
เต็มเลยครับเนี่ย
แม่นป่ะ
คือล่างเลียวเห็นเลย
โอ้บักเขียๆกับมีด้วยเนี่ย
ครับครับครับ
ได้บักเขียๆนี่ตีน้องว่าบักเขียๆ
เนี่ย
โอ้
ประสาน
บักเขียๆครับเกษตรผสมผสานเอามันคมบ่หลายก็แตงด้วยครับ ฮะ คมบ่หลายก็แตงเด้อ
บักแตงนี่บักแตง แตงอ่ะ
ไหนเอาเป็นบ่เอาหน่วยใหญ่ๆแหม
แตงน้อย
เอาหน่วยใหญ่ๆให้มันได้เป็นหน่วยด้วยน้องวาม
แตงน้อย
ไป ค่อยตัดไปต่อที่ซีแล้วครับ ไหนครับไหนครับ ไหนครับป้า
โอ้น้อยบักใหญ่เลยวะ
โอ้
บักแตงอันนั้นด้วยเนี่ย
สุกบ่เนี่ย แดงบ่ โอ้นี่แหละครับ
เมล็ดพันธุ์มาจากหนองบัวแดง
ผลผลิตอ่ะนี่แหละครับ ผลผลิตปลูกไว้ ปลูกแตง แซมร่องอ้อย โอ้ เอาค่อยๆเก็บดิเนี่ยน้อยเนี่ยนี่ไง
เก็บเพราะว่า
ว้าว มันก็มีหน่วยนั่นด้วยนะครับเนี่ย ตัว
แม่มันเหี่ยว
เอามีแต่หน่วยแตงด้วยเนี่ย
ย้ายมันอยู่บ่ตาย
มีแต่หน่วยแตงด้วยเนี่ย
มันแก่ของมันแล้วมันพอเจ็บแล้วแต่ว่ามัน
โอ้มีแต่หน่วยแตงครับ ว้าว
เลยบักใหญ่เลย
โอ้แตงโมด้วยนะครับเป็นแตงโมมาเนี่ย
ครับแตงโม
โอ้มีแต่หน่วยแตง
เนื้อที่สูบบ่
มีแต่หน่วยแตงครับเนี่ย ตัว
เนื้อใดที่สูบบ่ที่เนี่ย
หน่วยไหนที่เอาอ่ะ
นี่แหละ พิสูจน์เพิ่งก็ได้ด้วยจังน้อยก็ได้นี่
โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
พิสูจน์
โอ้ หน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้ หน่วยนี้ได้พิสูจน์มาด้วยเนี่ย
ให้เท่เดี๋ยว
โอ้ ไหน
โอ้
ไหนล่ะไม่แฝดโอ้ เจ้ากับบรรยายนี่เป็นไม่แฝดนี่กะฮะบรรยายนี่เปียง
ใส่อะไรอีกอะ
เจ้าบรรยายนี่เปียง
ก็อยู่ใส่อะไรอีซู
บรรยายนี่เปียงเจ้ากับบรรยายนี่เปียงล่ะ
พุ่นน่ะลงไปทงพุ่นน่ะ ลูกใหญ่หลายพุ่นน่ะหนักว่าแม่ 3 โลพุ่นเด้อ
อืม อืม
ลูกละ100ค่ะใครจะเอาเดี๋ยวเก็บไปให้
อืมอืม
100 บาทประมูลเด้
อื
อย่าว่าประมูลเอา
ม ไหนล่ะว้าว
ย้าย
ทั่วให้ทั่วให้
ฟอ
โอ้ ระวังหลุด
มหิวเอา
ยายไก่ปลูกไว้ทั่วให้เลยเนี่ย
ระวังหลุดไปหัวน้องวอมเนี่ยโอ้
เจ้
ไหนไหนป้า โอ้เอามารีวิวดูคุกไก่มารีวิวดู มารีวิวดูเจ้า
หลายแค่หนักแค่สู
ปาด
วางไปตามดีๆว่าไหวดอก
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปชุมครับว่ามันจะแดงบ่แดงครับ เออครับ
ลูกละ
พันธุ์อะไรนะคะพันธุ์อะไร
พันอะไรครับพันอะไร
ซื้อจากหนองบัวแดงเป็นพันลูกผสม
อ๋อพันธุ์ลูกผสม
ลูกผสมหนองบัวแดงกับเกษตรสมบูรณ์
แบบยาว ยาวกับกลมผสมกันเป็นยาว
โอ
พี่ได้สมนังเผีมันพันในแกดอกเนี่ย
้ ถั่ว
ยาวบอกยาว
เลี้ยวจากอ้อยก็ได้กินแตงครับ พุ่นน่ะเข่าหนาปังอีกต่างหาก
ถือลอง
โอ้ไหวบ่ล่ะ
รีวิว
ไหวบ่น้องฟ้อมไหวบ่
เอาถือใส่ย้ายเหรอ
โอ้สุดยอดเลยป่ะ ถั่ว
จังหวานเหรอ แต่ช่วงนี้มันก็มาทันได้แก้หรอกนะ แต่ว่าคน
ไหนป้าป้าได้ป้า
มันเหลืองอยู่คุณต้องคุณพน
นี่ครับ
เฮ็ดไอ้เนี่ยไปเถอะที่
วยใหญ่สิ
ปลูกแตงแซมร่องอ้อย
มันได้แก้ดอกตัวเนี่ย มือมันนั่นอยู่
ได้ล่ะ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 
เนี่ยไปเถอะที่ไป
โอ้มันก็
ไปทั่วมัน
อยู่ทั่วหยอดไว้ทั่ว หยอดไว้
บอกไปแต่มันนี่อยู่ในนี่แล้วเขาต้องหาดี
เป็นหย่อมเป็นหยังไป กะอาศัยปุ๋ยกับไอ้อ้อย
เธอเบิ่งนั่น
โอ้ย
ปาด
บ้านได้ใส่เลย
ดำคูมูคือมีอยู่
ๆนั่นเมีย ดำขมูคือมี
แม่นยังล่ะไปเบิ่งเรื่องล่ะฮะ
ไปบางด้วยนั่น
ฮะ ได้ล่ะได้ล่ะ
ด้วยนั่นเนื้อมือมันดำบ่
ตัวนี้ท่านดำปะ
บ่มันดำบ่
ดำดำแล้วมันถูกเสือ
ว้าว
มันสิเป็นมือมันสิแห้ง
แต่เยอะบางตัวนี้ก็ได้
เอาสูมันอัน
นะ
มือมันสีแห้ง
มันเหี่ยวแล้วมันสิตายป่ะเนี่ย
ว่า
โดนมันแท้
นี่มือที่มันสิแห้งที่มันน่าสุกอะเด้นี่เอาเบิ่งมือเนี่ย
เลยตัวมัน เอาปิดรถนะไพ่น่ะ
ถ้ามือมันแห้งที่มันสุกอะเด้
ว่ามันคือบ่ตึงปานใด
คอเด้อ ปิ้นเด้อ
ก็
คอซื่อๆคอซื่อๆ
อาจจะซื้อบนรู้สึกไม่ดี
เอาอยู่เตะบ่ต้องเอาดอก
เดี๋ยว
ว้าได้
เอาพันได้ไง
ไม่อยาก
ว่า
แม่นยังตก ฮะบอม
หัวหลุดหัว
บักแตงโมตกแตกก็เด้อ โอ้ย เห็นว่ามันมีหลายกันเลยบ่เห็นคุณค่าของมันเนาะ
เอ้ย จำความเลยมา
ปาด
ปักไงมา
เห็นแล้วมีความสุขครับเห็นแล้วมีความสุขครับ โอ้ เห็นแล้วมีความสุขครับ
ที่จริงมันต้องไอ้ หอยหน้ามันอีก
นี่ยายนี่แม่จะปวดมันให้ยัง
ว่ามัน
ลาปะ
อ้วน
บ่ไป
โอ
เกินไปส่วนเกิน้มันสิเจ็บ
ยโถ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 
คุณน่ะสวนอยู่ทั้งบ้านได้หาเบิด
ว่าส่วนอยู่เทิงกับมีเธอ
อยู่ทั้งอีกมีอยู่ข้างพูด
เกินไปส่วนหนึ่ง
ไปบล็อกไปป่า
ครับครับไป
อันนี้ลิโตนมันแค่สู่เคี้ยมัน
เกินส่วนถึงอ่ะ
ไม่แม่ 3 โลคุณจีนี่
ก็สิตายแล้ว เอาโปนมาโตโปเอาอันหน้ามาหดมันเนี่ย
2 โลคุณจีนี่ เนาะแมนอยู่
แช่ใส่ติงเกลือ
แล้วข้ามันไม่แดงให้แดงข้ามันไม่แดงอ่ะ
ว่าเป็นหยังบ่มไว้มันจะออกสีชมพูเพราะว่าหน่วยมันแก่เต็มที่แล้ว
ฮะ มันไม่เป็นแตงแดงดิมันแตงสีชมพูดิ
อ๋อถ้าเป็นไอ้ถ้าเขาไปให้มันลืมต้นก้อนมันจะออกสีแดง
ถ้าบะแตงเรืองก็จะแซ่บพอวะเนาะ ไปกินบะแตงเรืองวะ
คือบ่มไว้ ก็ต้องบ่มไว้ก่อน
เขาก็งามงามเนาะ
ไปเลย
มาเลยมาเลยจะไปท่าเบิ้งบัดที่เนี่ยมา
เดี๋ยว เขาขึ้นไปแปลงเครื่องมัน
ขึ้นมาแปลงเครื่อง
โอ
ครับครับค้รับ
ปลาครับปลาครับปลามีหลายแปลงครับ
มา แปลงเครื่อง ครับครับ เขาแปลงเครื่องบักโม่
โอ้ดูครับ
เท่าไหร่ร้อยก็ต้นร้อยก็ขุม
นะปังแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงนึงครับที่จริงเขาเดิน หาอยู่ แถวนี้ครับ แม่นเบิดนะครับเนี่ยเพราะว่าปลูกแซมไม่เบิดครับ นะครับปลูกแซมไม่หมดเลยนะครับ เกษตร แบบผสมผสานครับ วิถีพอเพียงเศรษฐกิจ ชุมชนนะครับ
เออได้ตั้งแบบนี้
ตามแนวพระราชดำริครับ พออยู่พอกินอยู่ได้มีเหลือเก็บครับโอ้โห
เธอเบิ่งนั่น หมูที่มีอยู่ของพันยังไงเบิดดอก
นี่แต่แตงครับเนี่ย กินเนี่ยไปครับ
ปลูกบักม่วงเขาก็คือบังคับเจ้าของ
กินบ่ไหว
มันเลี้ยงมันสิล้นขวด
ก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องครับเนี่ย แล้วยังมีบ่อปลานะครับมีบ่อปลาครับ ระบบบริหารจัดการน้ำนะครับ เจาะ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
น้ำบาดาลนะครับ
ปล่อยธรรมชาติไปเล่นปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ใส่ก็ไม่
ระบบ ไฟ โซลาร์เซลล์ครับ
ปล่อยไปเลย
เดี๋ยวหน่อยนึงชาวบ้านพ่อได้พ่อเก็บหรอกมั้ง พ่อได้พ่อเก็บหรอก เห็นไหม
โอ้ ดูตัวครับเอาไปประยุกต์ใส่ได้ครับไปประยุกต์ใส่ได้ครับเด้อครับ ผมต้องบอกไว้เลยครับว่านี่คือต้นแบบ นะครับต้นแบบ ของ เกษตรผสมผสานครับ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่นี่จักไร่ครับลุง ครับ
สองไร่ครับสองไร่
ไม่ทั้งหมดเนี่ย
12 ไร่ครับ
12 ไร่
ครับ
เฉพาะที่ปลูกอ้อยนี่คือ
2 ไร่
2 ไร่
ครับ
นาได้ครับ
เสียจากนั้นไปก็คือเป็น
นาปัง
ครับ เสียจากนั้นไปก็
2 ไร่นี่รวมมันนี่พ่อมบ่เนี่ย
2 ไร่ก็ 12 ไร่10 ไร่
2 ไร่นี่รวมไอ้บ่อเขาน้ำบ่
บ่ครับบ่ต่างหาก
บ่กับพี่นี่ให้นึงได้บ่
ครับประมาณ2 งานว่ะ
ถ้าไปเบิ่งบักพริกมันบักสิเคียงละบัด
โอ้ปะ
ครับครับครับ
ทั้งหมด12 ไร่ครับเกษตรผสมผสาน มีต้นมะม่วงเป็นร่มเงา นะครับเฉียงนา ปลูกอ้อยสองให้ ที่เหลือด้านบนก็จะเป็นแหล่งน้ำแล้วก็พืชผักสวนครัวประมาณสัก2 งาน 3 งานประมาณนั้นครับ เอาไปเป็นต้นแบบผสมผสาน ประยุกต์ใส่ครับเป็นนะครับ ฮะได้บ่อปลา
ฟังดูอันใดสุก อันนี้เดี๋ยวอันนี้สุก
แม่ค้าขายแตง
แม่ค้าขายแตง ลูกใหญ่ลูกละ10 บาทลูกละ20
อันนี้ให้ตาโยเด้อ ตาโยเดี๋ยวกลับบ้านนี่เนี่ย
ตาโยบะ
นี่ละสามลูกที่สามนู่นนี่ละ
ให้ตาบะ
ตาโยเดี๋ยวกลับบ้าน
ให้ตาบะ
เป็นของฝาก
เออ นี่ไง
วัวซีเอาไปซีเลยขอเด้อ
เอาลูกนี้งามไร
ขอ
งามอะไรตัวเนี้ย
เจ้าของครับเนี่ยเจ้าของ
มันคัน
เจ้าของนะครับเจ้าของน้อยต้องไปกับเป็นเจ้าของแล้วครับเนี่ย ขอ แม่แฝดอะเมียอะไร ห่อนอะไร ตาย ไปรีวิวต่อ
เนี่ยเด้บักเขียนางบักเขียนางอีนางต้องว่าเป็นคนเมาบักเขียบักเขียบักพริก
เนี่ยไป
นางมา เออบ่ฮอนแดดสัก
เอาได้ป่ะครับฮะ
ไม่ได้ครับ
โอ้มันเพิ่งไหนปลาบ่มีติเพิ่นเอาไปบ่ติ
ครับ
มันจังได
งั้น
หาไม่ได้ครับ
หาบ่ได้เด้อ บ่มีความสามารถถึงจังได
ปลายังว่าเป็นอยู่ครับ
ปลาโอ้
นี่อันนี้ขี้หมูออกจากคอกหมูไปนี่มาเมาดิ ดักน้ำหมูเศร้าสู้เศร้าเนี่ย
กากคอกหมู
เอาไปถ้าใส่เขา
ขี้หมู นี่ขี้หมูนี่ก็คือว่า
ใส่ข้าวใส่พริกใส่พริก
ขี้หมูนี่ก็คือว่าสามารถเป็นปุ๋ยหมักจังดีครับ
ปุ๋ยหมักอย่างดีนี่ดี
ครับ
ปุ๋ยจากมูลสัตว์ครับ
ครับ
ปุ๋ยจากมูล
ลงมา
แต่บักพริกยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
สัตว์
บักพริก
โอ้
เนี่ย
อันนี้บักพริก
อันนั้นค่าสมบักว่างสิกินให้เบิ่งนะมันไร้สารคักไหลนะ
ปลาพริกกับปลาพริก
บ่ต้อง
มันไร้สารคักไหล พิสูจน์เลยนะ
เฮ้ย
มันพิสูจน์
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
บักเขียบักเขีย
มันพิสูจน์เลยนะ
โอ
นายกเข้าไปในคุณนาย
เพราะมันไร้
้
กเข้าไปใน
สารไหล
มึงดู ว่าน่ะ โอ้นี่แหละครับ อีกจะเมื่อเก็บเกี่ยวได้แล้วพริกเนี่ย
ครับเนี่ย
ละเก็บละเริ่ม
เนาะ
เจ็บเจ็บ
เก็บละเก็บเศร้าก็เก็บ
โอ้นั่นแหละครับนั่นแหละครับบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำ เกษตรต้องมีบ่อน้ำ ต้องมีน้ำครับ
เกลือ
พูดนะมะเขือ โอ
เกลือ้
ครับ
ปวด <laughs> ว่าบักนาว
มะนาว
เขือมะนาวพืชผัก
มะเขือเทศ
สวนครัว
มันสิเอิญนะเดี๋ยวบุญ
พูดนะ สวรรค์น้ำครับสวรรค์น้ำเด้
เพิ่งดูว่าสุกหลายจักเสียวไปพี่น้องไป <laughs> ถามผู้ใดก็ว่า
อ เนาะ โอ้ อันนี้เคี้ยงครับเคี้ยงนะ
ถั่วฝักยาว
ตัวฝักยาว
ครับถั่วฝักยาว
โอ้ มีเบิดครับ
มาเก็บบักพริกนะมาเก็บบักพริก
บักกงบักกอ มีเบิดครับ
ไร้สาร
โอ้
เรียกว่าไร้สารนะ
สุดยอดครับ
เก็บเดือนนี้ยัดปากเดือนนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะไร้สารอะไรเพราะเจ้าของ
นี่ยืนยันจากเกษตรกรผู้ปลูกเองครับนี่
ครับ
ไร้สารพิษครับ เก็บปั๊บแล้วยำใส่ปากเลยครับเมื่อกี้เนี่ย
พิสูจน์เลย
ขาอย่าประทันครับ
ครับ
บริเวณขานี่มันว่าสารพิษนะครับเผ็ดครับ
น่าเจ็บ
เผ็ดครับที่ <laughs> รีบขายเนี่ย
ไร้สาร
โอ้ ดูครับดูครับ บรรยากาศครับผมให้ดูบรรยากาศอีกทีนะครับ นี่คือ ไร่นาห่อมครับ บ้านกุดกว้างอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ พุ่น เชียพุ่นอ่ะ โอ้ นั่นก็เป็นเห็ดฟางครับ
ครับ
ผมได้ทำไปแล้วนะครับ EP ที่ผมได้ทำไปแล้วเห็ดฟาง แบบบ้านๆครับอันนี้ต้น ผักหวาน
ต้นนั้นผักติ้วนะ
ผักติ้วเตี๋ย
ผักติ้ว
ต้นผักหวานอยู่พุ่น
ต้นผักหวานอยู่พี่แล้วก็บักกะท้อน
ติ้ว
เมื่อน่ะโอ้
อันนี้ต้นนี่ยังก็เขาเรียก
ผักยังครับเนี่ยผักยังครับเนี่ย
สลัด
สลัดครับ
สลัดครับโอ้ย
สลัดมันหนึ่ง
สลัด งามไหล
งามพูด
โอ้ได้เบิดครับ ได้เบิดบักแค่มันกินบ่ไหวครับเนี่ยครับ กินบ่ไหวครับผู้ใดเป็นการเป็นงาน อยากเอาไปใส่กับมาเอาครับ
แม่น
ลุงกับป้าเราบอกแค่นั้นครับ
ครับครับ
เขาจะให้เราเอาไปขายแล้วก็บ่ได้เอาไปขายครับ
อันนี้มากระท่อนครับเนี่ย
ต้นกระท้อน
เป็นหน่วยแล้วครับเนี่ย
โอ้มีลูกแล้ว
เป็นหน่วยแล้วมากระท่อน
ไหนลูกมันนะลุง
นะครับเนี่ย มากระท่อนนะ
แม่เห็นผลมาแล้วครับเห็นผลมาแล้ว
เป็นกระท่อน
โอ้มืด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 เดี๋ยวผมหามุมก่อน
ครับครับครับ
โอ้บัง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 
นี่ครับนี่เอาพี่
โอ้เอาแจ้งลุงแจ้งด้วย
นี่ครับ
นี
มากระท่อน
่ลูกกระท้อน
ครับมากระทอด
แจ้งแจ้งเห็นหน่วยเลยนะชัดเจนเนี่ย
ครับครับ
ปลูกไว้ก็ได้กินครับ
อันนี้
เกษตร
มะกรูดครับเนี่ย
ผสมผสาน
หน่วยแล้วเนี่ย
นี่
กรูด
โอ้
อันนี้ผักหวานครับเนี่ยยางละเล็กละน้อย
สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ต้นผักหวาน
อันนี้ผักหวานครับเนี่ย ผักหวานครับเนี่ย ผักหวานเนี่ย ต้นผักหวาน
สุดยอด
อันนี้เขาเอ็นยังก็
บักมี่แล้วครับนั่นน่ะ
บักมี่ดีเนี่ย
โอ้ดูครับดูครับดูครับ บรรยากาศ สวนเกษตรนะครับ
นี่บักไฟครับบักไฟ จัดไป
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
จัดไป
ปลาอะไรโอ้
ไปอ่ะ โอ้ ไปดีอ่ะ
ฮะ ไปยัง
ไปเหมือนกัน
จัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ โอ้ห่างนก
สุดยอดครับ ศึกษาดูงานได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับสถานที่ แหล่งเรียนรู้นะครับที่ไร่นาห่อมครับบ้านกุดกว้างอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับตำบลบ้านหันครับ เนื้อที่12ไร่ครับ เอียงครับเนี่ยลุง
ไปบึก
ฮะ
ฮะ
กระหล่ำเพียง
กระลำครับ
นี่
ครับ
กระหล่ำด้วยก็มีครับโอ้โหครับขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ศึกษาเรียนรู้ครับ เพื่อไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของท่านครับเนื้อที่12ไร่ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งกันใต้แผงโซลาร์เซลล์อีกมาพี่
แบ่ง โอเคครับ
เบิ้งแผงโซลาร์เซลล์
ก่อนจะจบคลิปครับเดี๋ยวไปดูแผงโซลาร์เซลล์ครับ
เดี๋ยวเอาใกล้ เฮ้ยนั่นได้เลย ที่เบ็ดเดียว
ว้าวปลายังไงลุง ลุงนี่ปลายัง
หมูไปเล่นแล้ว
นี่ปลาอะไร นี่ปลาอะไรครับ
อีสบ
เอา ทดลองเอาดิเนี่ย
ทดลองแล้ว
แตงโมอ่ะได้ ว้าว
หวานกรอบอร่อย
เอา คือโบราณมันก่อนมึงได้มึงมีสารพิษดิ
ได้ครับได้
กินได้เลยครับ
กินเลย
กินเห็นครับกินจะจ่ายครับโดยเจ้าของฟาร์มครับ
ฟอร์ม
น้องฟอร์มเจ้าของฟาร์มครับ
ตะปูเรือได้ อันนี้มะไฟเขาเรียกว่ามะไฟ
โอ้
กินไปเลยครับ
แม้จังมือสองมือสิหวานพอดี
บ้านมาพ่อตา นี่มันก็หวานแบบไป
หวานแบบธรรมชาติหวานแบบ
ธรรมชาติเนาะ
บ่ได้ว่าหวานเจี๊ยบเด้
คันแมน
หวานหวานกรอบๆนะพี่ไอ้
เขาได้เอาไปอันใส่ตู้เย็นไว้ช่ำๆกระแซบเนี่ย
อันนี้มันใหม่เนาะ กินเสร็จแล้วก็ไม่กิน
ลืมต้นจังน้อยมันสิแดง
โอ้ยเนาะมีอยากมีกินอยู่นี่ได้ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ย ตัว โอ้พนักงานหาปลา ฮะ ยอมมาดิพอดิเนี่ยพอแล้วใช่ไหม
จัดไปเลยครับจัดไป้เลย
โอ เต็มที่แล้วใช่ไหมเอาไปครับ
จัดไปเลย
แบตผมจะหมดแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปด้วยระบบ อะไรนะ
โซลาร์เซลล์
ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ที่ทำให้ทุกอย่างประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่ามีน้ำเพียงพอ
เนี่ย
ดูครับดูนะครับนี่ครับเลี้ยงหมูครับ เลี้ยงหมูครับใส่แกลบครับ ขี้หมูก็เอาออกไปเป็น ปุ๋ยครับดูระบบโซลาร์เซลล์ครับ ครับผม โอ้ระบบใต้โซลาร์เซลล์แล้วก็บ่มีพื้นที่
ครับ
อันว่างเปล่าเลยครับ
ครับไว้มีว่างเปล่า
ใต้โซลาร์เซลล์ก็ปลูกไก่กะหล่ำ
ปลูกกระหล่ำ ปลูกกระหล่ำเนี่ยเขาก็ปลูกหอมไปนะ
โอ้ดูนะครับระบบโซลาร์เซลล์ครับ
อย่าบ่ให้เสียผลประโยชน์ในพื้นที่
ลงทุน 50,000 บาท
ครับ
คุ้มค่าครับคุ้มค่าครับ มีระบบผ่อนด้วยครับ ผ่อน5 ปีครับปีละ10,000ครับมีที่ไหนไม่เอาครับ
อืม
ผ่อน5 ปีครับมันไม่มีแล้วครับ แล้วดูผลงานครับ ดูผลงานครับ นาปังอ้อย พืชผักสวนครัวที่ผมพาไปดูมาแล้วครับ เอานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เลยสวย หอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ เย่ออกมาทอดเกือบได้นอนลานเหล่า ออกมาจีบเต้าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้ใครก็ไว้โตไทยตั้งใจว่าสีเมามาดูเหล้าเอียวเอียวเกือบถือใส่เดียวไฟละเสียวสันหลังเจ้าแม่นว่าเป็นตะสังแท้นอน้องอยากให้เจ้าเศร้าสาย อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น